สวัสดีครับ พบกับผมกมลสมัยใจสว่าง นี่คือรายการ รู้จริงเรื่องพลังวิเศษของมนุษย์ ครับ ทุกคนจงฟังผมเถอะแล้วคุณจะรู้และเข้าใจ และสามารถนำพลังวิเศษของคุณไปใช้ได้จริงนะครับ เพราะผมคือ ผู้เชี่ยวชาญ เรื่องพลังพิเศษของ มนุษย์นะครับ ครับ ในศาสนาคริสต์ กล่าวไว้ว่า พระเจ้านั้นทรงรักมนุษย์ทุกคนอย่างเท่ากันเท่ากันนะครับ พระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนเท่ากัน นะครับ มีอะไร ที่ บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์เท่ากัน สิ่งหนึ่งที่บอกได้ว่าพระเจ้านั้นรักมนุษย์ เท่ากันนะครับ รักมนุษย์เท่ากันพระเจ้าไม่ทรงมีความลำเอียงเลยนะครับ นั่นก็คือ เรื่องของพลังวิเศษของมนุษย์นั้นนะครับ พระเจ้าทรงให้พลังวิเศษให้แก่มนุษย์นั้นอย่างเท่าเท่าเทียมกันนะครับ ไม่มีใครนะครับที่ได้รับพรสวรรค์เป็นพิเศษนะครับไม่มีใครมีพรสวรรค์เป็นพิเศษนะครับที่จะทำให้คนนั้นมีพลังวิเศษ เหนือกว่าคนอื่น คนใดเลยนะครับ คนเราทุกคนมีพลังวิเศษอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ในตัวเราเนี่ยมันมีพลังวิเศษอัน อัศจรรย์และ มหาศาลยิ่งนะครับ เพียงแต่เรานั้น ไม่รู้จักใช้เท่านั้นเองนะครับ พลังวิเศษนั้น คืออะไร นะครับ พลังวิเศษนั้น ก็คือ มีเพียงเพียงแค่ สองทาง มีเพียงแค่สองทางที่ตรงตรงข้ามกันเท่านั้นเองนั่นคือ ก็คือ หนึ่งก็คือการลืมนะครับ การลืมเป็นพลังวิเศษยังไงนะครับ โปรดติดตาม ให้ดีๆนะครับ สองก็คือการจดจ่อนะครับ การจดจ่อเป็นพลังวิเศษยังไงนะครับ ดูดีๆฟังดีๆนะครับ เมื่อ เรานั้นนะครับมีความเครียดมีความทุกข์ มีความทุกข์ ทางใจ หรือมีความทุกข์ทางกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนานานะครับ เมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วนะครับ หรือมีความ ทุกข์ทางใจเศร้าใจเสียใจ มีความ ระทมใจนะครับ เมื่อเรามี สิ่งเหล่านั้นแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ต้องลืมมันครับ ต้องลืมมันให้ได้นะครับลืมมัน แล้วไปจดจ่อในสิ่งใหม่ให้ได้นะครับ คือเราต้องไปจดจ่อในความสุข สิ่งใหม่นั่นก็คือความสุขนี่เองนะครับ ถ้าตัวเรานั้นนะครับถ้าตัวเรานั้นยังลืมไม่ได้ยังลืมสิ่งที่เป็นความทุกข์ การเจ็บไข้ได้ป่วย ต่างๆไม่ได้ ความรู้สึกเครียดความรู้สึก วิตกกังวลต่างๆไม่ได้เรายังลืมสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ เราก็จะยังเราก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่อย่างนั้นแหละครับ เราก็จะจะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่อย่างนั้นแหละครับ มันก็จะไม่ทำให้เรา หายจาก การเจ็บไข้ได้ป่วย สักทีนะครับมันก็จะ แล้วมันก็จะ มีการเจ็บไข้ได้ป่วยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น จนถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับ สิ่งที่จะทำให้ พลังวิเศษของเรานั้น เกิดขึ้นและก็ทำให้ ทำให้การเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆในร่างกายของเราให้เรานั้น หาย ไปจนหมดสิ้น ไม่ว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นจะหนักสักเพียงไหนก็สักเพียงใดก็ตามนะครับ ก็จะสามารถรักษาการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นได้ทุกโรคทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ เน้นว่าทุกโรคทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ด้วยการลืมเท่านั้นเอง เราลืมใน เราลืมในสิ่งนั้นคือ เราลืมในความเครียด ความวิตกกังวลความกลัวความเกลียดชังเหล่านั้นครับ เมื่อเราลืมนั้นแล้วเราก็ไปไปจดจ่อในสิ่งใหม่ จดจ่อในสิ่งใหม่ที่เป็นความสุข ที่เป็นความสุขอย่างแท้จริงความ <coughs> ความรักความหวังนะครับ เราไปเราไปเชื่อในสิ่งเหล่านั้น ก็จะทำให้เราหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยของร่างกายนั่นเองนะครับ อะไรล่ะครับอะไรที่จะทำให้เรานั้น ลืม สิ่งต่างๆได้ แล้วเราไป แล้วเราไปจดจ่อในสิ่งใหม่นะครับ เราลืมในสิ่งเก่าเช่นเช่นสิ่งนั้นคืออความทุกข์นะครับความทุกข์นั่นแก่ความ นั่นแก่ความเหงาความเศร้าใจเสียใจความ ระทมใจความ <coughs> ความ <coughs> ความทุกข์ทรมานนะครับต่างๆเราจะ เราจะ ลืมไปได้ยังไงนะครับ สิ่งที่จะทำให้เราลืมไปได้ก็คือ ความเชื่อนั่นเองนะครับ ก็คือความเชื่อ ความเชื่อเท่านั้นแหละที่จะทำให้เราลืมสิ่งเก่าได้แล้วก็เราไปจดจ่อในสิ่งใหม่ นั่นแหละครับ คือทำให้ คนทั้งหลาย จึงทำให้คนทั้งหลาย บอกต่างคนต่างก็บอกว่าฉันไม่นั้นมีพลังวิเศษสามารถรักษาโรคได้ รักษาโรคคนนั้นได้รักษาทำให้ คนนั้น หมดความทุกข์จากความเศร้าใจเสียใจความ เหงาความอะไรต่างๆนะครับ ก็คือเขาสร้างความเชื่อขึ้นมานั่นเองด้วยพิธีกรรมต่างๆใช่ไหมครับพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะไปไหว้ต้นไม้ไปไหว้ก้อนหินหรือว่า <coughs> ไปไหว้สิ่งนู้นสิ่งนี้หรือไป ท่อง คาถาไปอย่างนั้นอย่างนี้คำพูดผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนให้ตัวให้ใจของเรานั้นไปเชื่อเขา เมื่อเราไปเชื่อเขาแล้ว เราก็จะลืมในสิ่งเก่าก็คือความเครียดความทุกข์ความเศร้าใจเสียใจความกลัวความเกลียดชังทั้งหลายลงไปได้นะครับเมื่อเราลืมไปแล้วเราก็จะไปจดจ่อสิ่งใหม่สิ่งใหม่นั่นก็คือความเชื่อของเขานั่นเองนะครับความเชื่อที่เขาสร้างขึ้นมานั่นเองและนั่นแหละ จำทางให้เราหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายทั้งปวงนั่นเอง นะครับ หายได้ยังไงครับ วิทยาศาสตร์เขาบอกว่าหายได้อย่างไรล่ะครับนั่นก็เพราะทำให้หัวใจของเรานั้น เต้นเป็นปกตินะครับ เมื่อก่อนที่เรา เครียดความเครียดความเศร้าใจเสียใจความทุกข์ทั้งหลาย การ การเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นทำให้หัวใจของเราเต้นผิดปกติไปนะครับช้าบ้างเร็วบ้างไม่สม่ำเสมอบ้างนะครับนั่นทำให้ผิดปกติและเมื่อเราสร้างความเชื่อเสียใหม่ก็จะทำให้หัวใจนั้นเต้นปกตินั่นเองนะครับ เมื่อการหัวใจเต้นปกติการลำเลียงเลือดไป เลี้ยงหัวใจนั้นก็จะ ลำเลียงได้อย่างเป็นปกติและ ลำเลียงเลือดไปเลี้ยงหัว ไปเลี้ยงทั่วร่างกายนั้นก็จะได้ทั่วถึงนะครับ ลำเลียงเลือดไปเลี้ยงร่างกายนั้นก็จะ ทั่วถึงและ เป็นปกตินั่นเองนะครับเมื่อลำเลียงเลือดไปเลี้ยงร่างกายอย่างทั่วถึงและเป็นปกติแล้วก็จะทำให้คนเรานั้น หายจาก ความทุกข์ทั้งปวงก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วยความเศร้าความความเศร้าความเสียใจทั้งหลายนะครับความทุกข์ทั้งหลายความ เดียวดายความว้าเหวทั้งหลายทั้งทั้งปวงนะครับเราก็จะหายจากความทุกข์ทั้งมวลทั้งปวงเลยนะครับมันก็คืออย่างนี้นี่เองนะครับนั่นก็คือพลังเนี่ยพลังวิเศษนั้นเป็นของเราทุกคน ไม่มีใครมีพลังวิเศษเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ ในโลกนี้ไม่มีใครมีพลังวิเศษเลยแม้แต่คนเดียวและไม่มีใครมีพรสวรรค์ที่จะมาทำให้ สร้างพลังวิเศษเลย นั่นก็คือเขาทำให้เราเชื่อเขาเท่านั้นเองนะครับ เขาทำให้เราเราเชื่อเขา แล้ว สิ่งที่สิ่งที่เราเชื่อเขานั้นกลับมารักษาตัวเราเองเท่านั้นเองนะครับ นั่นก็คือพลังวิเศษนั้นอยู่ในตัวเราแล้วนะครับพลังวิเศษนั้นอยู่ในตัวเราแล้ว แต่เราไม่รู้จะใช้ เรากลับไปเชื่อในสิ่งที่เขาว่าเขาเขานั้นเป็นผู้มีผู้มีผู้พิเศษมีพลังวิเศษ เราไปเชื่อในสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไรนะครับนั่นคือ วิทยาศาสตร์ค้นหาความจริงนะครับนั่นแหละคือความจริง ในโลกนี้นะครับดังนั้นจึงมีสร้างความเชื่อเสียใหม่สร้างความคิดเสียใหม่ความเชื่อเสียใหม่นะครับ ด้วยการเชื่อ จงไปเชื่อ ในศาสนาเถอะนะครับจงไปเชื่อในศาสนาเถอะ เพราะ ศาสนานั้นนะครับเพราะศาสนานั้นคือคนให้พลังวิเศษให้แก่เรานะครับ ศาสนานั้นคือ คนให้พลังวิเศษให้แก่เรานะครับ ก็คือ พระเจ้านี่เองพระเจ้าทรงประทานพลังพลังวิเศษให้เราอย่างเท่าเทียมกันทุกคนนะครับ พระเจ้าทรงประทานพลังวิเศษให้คนเรานั้นอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ใช่ใครจะคนใดคนหนึ่งจะมีพลังวิเศษนะครับ คนเรามีพลังวิเศษอย่างเท่าเทียมกันแล้วนะครับดังนั้น ศาสนา หรือ พระเจ้า จึงสอนว่าเราจงไปเชื่อและศรัทธาศาสนาอย่างแรงกล้าเถอะจงไปเชื่อและศรัทธาศาสนาอย่างแรงกล้าเถอะ เพราะศาสนาเท่านั้นที่เป็นความจริงนะครับศาสนาเท่านั้นที่เป็นความจริงและความเชื่อและศรัทธาในศาสนานั้นจะทำ จะไปช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บไข้เจ็บของเราในร่างกายของเราจะไปช่วยรักษาความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงในตัวเราในจิตใจของเราไม่ว่าจะเป็นความเศร้าใจเสียใจความทุกข์ระทม ความ เหงาใจความ ทุกหลายทุกทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในใจเรานั้นให้หายสิ้นไปทั้งปวงเลยนะครับ นะครับผมจะผมจึงบอกว่าจงเชื่อและศรัทธาในศาสนาเถอะเพราะ ศาสนาคือผู้ประทาน พลังวิเศษให้แก่เรา นั่นก็คือพระเจ้าทรงประทานพลังวิเศษให้เราอย่างเท่าเทียมกันดังนั้นเราจึงไปเชื่อและศรัทธาในศาสนาเถอะ ความเชื่อและศรัทธาในศาสนานั้นจะทำให้เรามีพลังวิเศษที่จะมารักษาร่างกายเรารักษาจิตใจเรา ให้หายจากความทุกข์ทั้งปวงนั่นเองล่ะครับ จงเชื่อและศรัทธาในศาสนาเถอะนะครับ